การ์ตูนมายคราฟตอนสอบการต่อสู้ ให้เสียงภาษาไทยโดยน้องนะเองครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับวันนี้คุณครูน่าจะมาสอบเกี่ยวกับเรื่องการต่อสู้นะครับ คุณครูก็จะจับคู่ให้พวกเธอสองคนนั้นต่อสู้กันนะครับเอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่านะครับ เอาล่ะคู่ของแต่ละคนก็ต้องอยู่บนเวทีเพื่อต่อสู้กันนะครับและถ้าใครต่อสู้ชนะก็จะได้คะแนนเกรด เอ ไปเลยนะครับผมส่วนใครแพ้ก็ได้คะแนนเกรดน้อยนะครับเอาล่ะเริ่มจากซอมบี้คุงกับสเกเลตันคุงก่อนเลยนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่ ฉันจะบอกอะไรให้นะซอมบี้คุงฉันไม่มีทางแพ้แกหรอกเฮ้ยมัวแต่ขี้โม้อยู่นั่นแหละไอ้ก้างกระดูกหมาเอ้ยนายจริงก็เข้ามาสิเฮ้ยหน่อยแน่บังอาจด่าฉันเฮ้ยแล้วจะทำไมเล่า อย่า
เข้ามาเลย
ไอ้เจ้าซอมบี้กะโหลกกะลา เฮ้ยชอบขี้โม้นักเหรอนี่เอาไปเลยลูกเตะนี่แน่
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่าบอกได้ยังไงล่ะอย่ามาลองดีกับฉันไอ้ซอมบี้คุงเอ๋ย
อืมทำได้ดีมากเลยล่ะสเกเลตันคุงส่วนซอมบี้คุงนั้นยังทำได้ไม่ค่อยดีเลยนะครับกลับไปฝึกมาเพิ่มด้วยนะ
ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์
เอาล่ะคู่ต่อไปคือเอนเดอร์แมนกับซอมบี้หมูนะ
ว่ายังไงเจ้าเตี้ยหน่อยเนี่ยเจ้าเอนเดอร์แมนประกาศด่าฉัน เข้ามาเลยสิเจ้าเตี้ยแกจะทำอะไรฉันได้ฮ่าฮ่าฮ่า ปะโถคำแรกก็เตี้ยสองคำก็เตี้ยเดี๋ยวแกเจอดีแน่อ๋อหอยน่ากลัวจังเลยเจ้าหมูน้อยฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวแกเจอดีแน่อย่าเอาไปหนึ่งหมัดเลยเตี้ย ฮะ
ไม่เป็นไรเลยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วพวกแกเนี่ยมันอ่อนหัดยังไงล่ะงั้นฉันขออีกสักหมัดละกันงั้นก็เอาไปเลยนี่แหละ
เออ อืมทำได้ดีมากเลยล่ะเอนเดอร์แมนส่วนซอมบี้หมูนั้นยังทำได้ไม่ค่อยดีกลับไปฝึกมาเพิ่มด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับอาจารย์
เอาล่ะส่วนคู่ต่อไปคือคิปเปอร์คุงกับสไปดี้คุงนะครับ
อืม แกยอมแพ้ฉันเถอะสไปดี้คุงไม่งั้นฉันจะระเบิดแกซะ
ฉันไม่กลัวแกหรอกนะเจ้าคิปเปอร์
แบบนี้แกจะต้องโดนดีสักหน่อยแล้ว
เข้ามาเลยฉันพร้อมทุกเมื่อ
อย่าเฮ้ยนี่นะ
ไอ้เจ้าบ้าคิปเปอร์เอ้ย อืมทำได้ดีมากเลยล่ะคิปเปอร์คุงสุดยอดไปเลยนะส่วนสไปดี้คุงกลับไปฝึกมาใหม่เพิ่มด้วยล่ะจะได้เก่งขึ้นกว่านี้เอาล่ะคู่สุดท้ายก็คือแกกับสรามคุงนั่นเอง
เจ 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 ดีใจจังเลย
นี่ฉันจะต้องมาเจอกับเด็กน้อยใช่ไหมเนี่ย
เจ้เจ้น่าตื่นเต้นจังเลย
แค่พ่นไฟใส่ฉันก็ชนะแล้ว
เขาจะต่อสู้ยังไงนะ
รับไฟนี่ไปเจ้าหนู ฮ่าฮ่าแค่นี้ก็ชนะแล้วเฮ้อ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย
บังอาจ แกล้งหนูนี่แน่
เอื้อ ฮ่าฮ่าฮ่าทำได้ดีมากเลยนะสลามคุงส่วนแก๊สยังทำไม่ค่อยดีไปฝึกมาเพิ่มด้วยนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณครู
อืมถ้าอย่างนั้นพวกเราไปดูเกรดคะแนนพร้อมกันเลยดีกว่านะไปกันเลย เอนเดอร์แมนได้ A แก๊สได้ F ซอมบี้หมูได้ D คิปเปอร์ได้ A สลามคุงได้ A สไปดี้คุงได้ E สเกเลตันได้ A ซอมบี้คุงได้ F นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้ข้างล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
บายบาย อีอีแล้วเจอกันใหม่นะทุกคน ฮ่าฮ่า